แบ่งปันการเก็บกรรไกรด้วยนะครับ การเก็บหวีการกรีดผมทั้งหมดเลย นะครับ วิธีเก็บกรรไกรนะครับดูนะหนึ่งอย่างนี้นะ ปล่อยนิ้วโป้งออก นิ้วชี้เห็นไหมครับ นิ้วชี้ นิ้วก้อยอยู่ที่ห่างกรรไกรแล้วก็ดีดมาแค่นี้เอง อันนี้คือเก็บละ ก่อนที่จะใส่ก็ขึ้นมาอย่างนี้ เก็บใส่อย่างเงี้ยครับหงายมือขึ้นเงี้ยมันจะไม่ยากใช่นะเห็นไหมที่พัฒนาดูในคลิปเยอะไปนั่นนะ <laughs> นะเห็นครับแค่นี้ครับง่ายๆนะครับ
จะร่วง
ก่อนใช้งานนะครับ จับอย่างนี้ก่อน นะครับ จับกรรไกรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วจับหวีครับ1จับหวี2กรีดผมครับ กรีดผม3มือซ้าย หนีบผม เก็บหวี ใส่กรรไกรวาง45องศาตัดนับ1 2 3 4 5จากปลายนิ้วแนวนี้นะครับ วางแนวนี้นะ1 2 3 4 5เสร็จแล้วเก็บกรรไกร เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผม หนีบผม เก็บหวี ใส่กรรไกร ตัดผมครับ1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผม และหนีบผมกรีดและหนีบนะครับฟังช้าๆนะ
กรีดและหนีบ
กรีดผม
กรีดและหนีบ
หนีบผมกรีดด้วยหวีเนี่ยหนีบผมด้วยมือซ้าย นะครับและเก็บหวีใส่กรรไกร วาง45องศาเห็นไหมครับเข้าใจคำว่า45องศาไหมตรงนี้นะ45องศาคือมือเราตั้งฉากให้ได้45เราจะตั้งอย่างนี้หรือว่าจะตั้งอย่างนี้45นิ้วเรากับกรรไกรให้เป็นฉาก45องศา นะครับดูใหม่นะดูนะ1 2 3กรีดผม หนีบผม เก็บหวี ใส่กรรไกร45องศาตัด1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผมอยู่ที่เดิมก่อนนะยังไม่ไปทรงนะ หนีบผม เก็บหวี ใส่กรรไกร ตัดผม1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผม หนีบผม เก็บหวี ใส่กรรไกร ตัดผม1 2 3 4 5 1เห็นไหมครับ กรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม ครับเนี่ยฝึกเนี้ยให้คล่องก่อน แล้วเดี๋ยวเราขึ้นทรงกันอาทิตย์หน้า วันนี้ฝึกตรงนี้แหละจนถึงค่ำเลย ฝึกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้แบ่งช่อผมอีก การแบ่งช่อนี้คือรายละเอียดตรงนี้ถ้าใครจำหลักที่อาจารย์แบ่งปันไปเนี่ยตัดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผมสั้นผมยาวได้หมดเดี๋ยวจะบอกว่ายังไง แต่ตรงนี้ฝึกตรงนี้ให้คล่อง นะครับทันไหมครับ พี่เดี๋ยวทันไหม พี่ทองหล่อเหรอได้นะ ทันนะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับอ่ะดูนะหนึ่งกรีดผม ฝึกตามก็ได้ถ้าสมมติหัวโล้นนะ สมมติหัวโล้นให้ดูหัวโล้นก็ได้นี่สมมติมีผมน้อย กรีดผมครับกรีดผม หนีบผม เก็บหวี ใส่กรรไกรตัดผม เก็บ กรรไกรจับหวีกรีดผม หนีบผมใส่หวีแค่เก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม หนึ่ง หนึ่งกรีดผม สองหนีบผม สามเก็บหวี สี่ใส่กรรไกรห้าตัด เก็บกรรไกร จับหวีกรีดผม หนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม เก็บกรรไกรจับหวีเนี่ยท่องเนี่ยครับยืนคู่กันเลยฝึกแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่องพร้อมกันเชิญครับ